สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเลสเปเชียลเอคนเดิมนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเอาของนะครับ ทุกคนทำยา speed ยังไงอ่ะเดี๋ยวส่งคลิปมาให้ผมด้วยนะว่าทำยา speed ยังไงผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าทำยา speed ยังไง นี่มันจะมีทางนะทุกคน ถ้าเราต้องบอกนะ ใครที่เพิ่งหัดเล่นนะครับหัดมาเล่นได้เลยนะครับเกม Roblox นะครับโหลดมาเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองอยากได้ชื่ออะไร นะครับจัดไปเลยครับ แล้วก็เลือกด้วยนะครับว่าเป็นตัวผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับทุกคน อ่าจัดไปเลยนะครับ นี่ผมพามาเอาปลาครับทุกคน ใส่แล้วเราใส่ลงไปนะครับ ใช้ยากันนกนะครับ ปลากันนก กลายเป็น หวาดบัก มันใช่ยาที่ผมเคยกินบอกเอ้า กระโดดไม่ได้ด้วยเพื่อน ฉันมาแล้วโอ้ย ก็มีคนมาสนใจผมนะครับทุกคนเพราะผมนอนอย่างนี้นะ นี่ครับทุกคน เอ้ยเฮ้ยมาช่วยแล้วน่ะเวียนหัวหรือเปล่า พี่ดาครับผมแกล้งเพื่อนยังไง พี่เล็กครับผมแกล้งเพื่อนยังไง เออผมก็แค่ ผมก็แกล้งเพื่อนตามสเต็ปผมนะครับ ผมแกล้งเพื่อนใส่เทียนขีด จากนี่ลงไปนะครับ พริก แล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ นี่ครับ นี่แค่นี้เราก็เสร็จแล้วแล้วก็เอาปลาออกมานะครับ นี่แล้วเราก็จะเอายาไปให้เพื่อนแกล้งกินเลยครับทุกคน หวัดดีหวัดดี เอายามาให้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันคนใช้ก็ระเบิดตาย <laughs> นะครับนี่คือวิธีแกล้งเพื่อนของผมนะครับ ก็ดีก็ดีเพื่อน เราเออไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ คืออะไรวะ ไม่ได้ตั้งใจเพื่อนโทษทีนะไปแล้วเฮ้ยแล้วมันนอนข้างที่ไหนวะน่ะ แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนนะแกล้งเพื่อนนะนะเจ้าเจ้าเจ้าไม่เล่นเก็บปรุงยาแกล้งเพื่อนเหรอ ก็แกล้งเพื่อนนะเนี่ย อ่ะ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 เอ้ยยายายา ใช่ เอาเอาไปเลยนะยาเนี้ยยาเนี้ยไม่เอาละยาเนี้ย ไม่ใช่มัน ไม่อยากกินเหรอ อ้าวคุณยาเราเฉย อะไรนี่มันยาเทพแล้วหรือเปล่า เนี่ยมันยาเป็นไฟ มันโหดนะ <laughs> แกเบื่อได้แล้วเอ้ย นี่ไงแล้วเลย นี่ได้เป็นยาสีชมพูครับ นี่ทุกคนแล้วเราก็ลงไปแกล้งเพื่อนอีกทีนึงดีกว่านะ แล้ววันนี้เป็นยาโหดแล้วเราก็จะกินโชว์ต่อหน้าเขาด้วยนะ นี่เราก็จะได้หนีเลยนะครับ แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็เบิดเขาตายเลยนะครับทุกคนนะ อ่ะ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  ก็จือก็